สบายดีเนาะกับสบายดีพี่น้องเนาะวันนี้เรากลับมาพ่อกันคือเก่าเนาะกับช่องบาโลดคูปตาเนาะวันนี้เขาจะพาพี่น้องมาเบิง่งเขาอนามัยปับ๊บพ่นและตอเนาะเผื่อเขาจะทำย่ำดินเผื่อเขาจะปลูกมันเนาะแล้วก็บตอมันก็สิร้ายน่อยนหนึน่งเขาก็ได้ใส่ขั้นหนึ่งเบิกขั้นหนึ่งก็ไทเนะเาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย ที่เฮาเดียวเห็นอยู่ทางหน้านี่ก็เท่าว่าเป็นคันตัวที่เฮาไทยเนาะเพราะว่าตอมันก็สิหลายแน่คืออย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละที่ว่าแนมเห็นเป็นอุ้มสี้เขียวๆนี่เนาะบนต้นหน้ารถไทยเฮานี่ก็คือว่าตอตอไม้ใหญ่เนาะเฮาออกบ่ได้เฮาก็เวียนไว้ให้เพิ่นเนาะเพราะว่ามันตอมันก็ใหญ่แน่แต่ว่าเป็นไม้ดงเนาะไฮไม้เนาะเพิ่นทางไม้นี่เด้อีกขั้นหนึ่งก็กำลังเบิกป่าอยู่นี่เลยนี่ขั้นหนึ่งก็เนาะ ก็ต่อกลับมันไถยากต่อหลายไถไปนึ่งไปนึงปน่งยกไปนันนึงยกแล้วเขาก็ต้องระวังยางหลดเขาแน่เนาะแต่ว่ากลำบากเห็นงานต่อนี่เพราะว่าพื้นที่ก็วายดอกซ้ำหลาเนาะแต่ว่าไส้โหสองคันไถในมือหนึ่งแจ็คชี้แล้วหรือบอไถกับยกล่องอานามัยต่อแล้วก็บเบิกพพนเนาะแล้วก็ไถยกล่องซีย่างนี่มือหนึ่งนี่ก็แจ็คชี้แล้วหรือบอเนาะคือมันเห็นเห็ดน,นี่ก็เพราะว่ามัน ยากหลา่เลยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยเนาะถือว่าใกล้เยอะสำนีเดี๋ยวไปเบิ่งนขั้นตัวที่ว่าเบาิกป่านั่นเนาะแต่ว่าขั้นนี้เขาก็เบิ่งใกล,กล้อยู่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนขั้นเบิกป่าพี่น้อง อันนั้นไทยไม่ตีขี่นเพราะว่าดินมันแห้งแล้วฝนตกตั้งแต่ดนแล้วฝนตกก็ได้ประมาณสิบกว่ามื่นแหละดินก็เลยแห้งเนาะเห็นเหเราเห็นด,ดินแข็งเวลาเขาไทายกับขี่นมันกงคีลายเนาะรุ่นคุณปู่เนาะนี่กระทาแบนนี่ถือว่าออกก่อนมูได้พี่น้องรถรุ่นนี่ออกหลายปีแล้วเพิ่งใส่ย,ยางใหม่นี่ข้างหน้านี่ใส่โอตอนนี้โตใหม่เลยเนาะ ต่อไลยดันแห้งกว่ได้ต่อไล่ขอนย่อมหาวมาไลา่เลยต่อนี่ โค่นนี่บัวร้ายแต่ว่าตอหลายเจ้เขียวบอลถือว่าเป็นอุมเป็นดุม,น,มนี่ไม่จะตอแหละว,ว่าตอไม่โคกก็ไม่ดงในต่างกันพี่น้องถ้าตอไม่โคกนี่เขาตั้มมันจะอ,ออกง่ายกว่าแต่เป็นไม่ดงนี่มันเหนียวไม่แน่นมันเหนียวเนาะ ແລະງານກໍຍັງຫຼາຍຢູ່ຈັກຊິແລ້ວຫຼືບໍ່ແລ້ວມື້ນີ້ເນາະเดี๋ยวไปເລาะລຸ້ນນົມກັນພີນว่าແລລົດກກົແນບັງແງປານໃດເພมันตอไมดงນາຖືກตอไม้โคก້ງູລດກຮັດຄວມລະມລະມງ້ານຮັດກະຕຮົຢັນັລດດຽບຕໍນຢ້ຢາງົດລ ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งคันตัวที่ไทยเนาะไปเบิ่งใกลๆ้ๆเลยคันตัวที่เขาไทยเนาะนี่แหละคันตัวที่เขาเลียวเห็นนี่เขาไทยเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆเลยพี่นอ้องฮูง้ปุดไงกุมกุ้ม ดาเหตุกาตมตอไปนำเนาะเพราะว่าย่านรถเขาคันเขาโค้เหยียบไปเลยพอได้เพราะว่ามันตอไม่ดงมันแพงเนาะตอตอจูดครับยันย่างรถซอดเลยพี่นอ้องเพราะว่าเรื่องไทยนี่หายห่หวงถึงดินที่แข็งกันยังไช้เข่าคือเก่าเนาะ แล้วก็อีกขั้นหนึ่งของเงาเห็ดอยู่นอกขุนนอกอีกขั้นหนึ่ง,นนงก็เห็นงานต่อคือกันขั้นหนึ่งก็เห็นแต่กีฝุ่นเห็นแต่ทั้งหลังเห็นตะกีฝุ่นเนะาเนะ เนี่ยไปเบิ่งขั้นตัวดันป่าก่อนเนาะถือว่าขั้นนี้อ่ะเดี๋ยวเบิ่งขั้นนี้ใชยมาอีกรอบหนึ่งเนาะว่าทีเท้าเรียวเห็นเป็นพ่นนี่มีแต่ตอเพราะว่าปกติพ่นเขากระชีพับลงให้เพิ่นเนาะแต่ว่ามันในพ่นมีตอหลายตอใหญ่เอาก็เลยเอ,าาออกมาบุได้นี่ทีเท้าเรียวเห็นเป็นผุ่มนี่มีแต่ตอมันแหละมีแต่ร์สำกโตสำกโตเนาะมันก็ออกบุได้เอาก็เวียนไว้เพิ่น ต่ว่าเห็นงานบ่ซี่มันก็สิบ่ค่อยงามปาใดเพราะว่ามันต่อหลายก็ทํารถพอดเฮา,าเฮ็ดได้เนาะคสิเว้าไปหลายสิว่าขี้โมโอ้โอว่าเฮ็ดักนนันนนีนนพอเฮ็ดออกมาแล้วมันบ่คักมันก็เสียเฮาเนาะลูกค้าก็สิติเฮาเนาะู้ํา,า,น,า,น,านไปเลย <c oughs> กี่พุ่นไปกี้พุ่นเลยแข้งชุดยอดเลยเว้ยถ้าผลได้หมากชินชอบในผลงานของของเฮากา็สามารถติดต่อมาได้เนาะที่เบอร์โทร0 3 0 9 9 4 3 5 5 8เเนาะ าก,กดไล์กดแร์กดที่ตามในีได้พี่น้องเผื่อเป็นกำลังใจเฮาเห็ดคิปใหม่ออกมาเองเนาะโอ้โหเห็ดงานต่อน,นี่อันตรายได้พี่น้องย่านยางรถลดเนาะเสียดายยางรถลดอันตรายหลาย กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อช่วยเผยแพคลิปใหม่ๆจากทีงมงานของพวกเฮาได้เนาะถ้าผู้ได้มากหรือชื่นชอบในคนงานของพวกเฮากา็สามารถติดต่อหาทีมงานของพวกเฮาได้เนาะคลิปนี้ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้เนะาะถ้าว่าแล้วจังหน่อยเขาก็สิได้ให้พี่น้องเบึงอีกเท่อนึงเนะาะถ้าว่ากเบึงงานตัวนี้ต้องติดตามเพราะว่า คลิปหน้าครัเชียรลงอีกเนาะเพราะว่าเพิ่นเห็ดแล้วจังหน่อยใกล้ชิดแล้วแล้วเราจยังเชียรลงให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะว่าถ้าพอได้เบิ่งกะกดติดตามเนาะแล้วเราบก็เชียรลงให้เบิ่งอีกคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้กะเสร็จจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเอาขอบใจหลายๆพี่น้อง